เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอันดับ สิบ ในช่วงการจัดอันดับเกมมือถือสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการจัด สิบ อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอดคาบของเล่นกับเพื่อนในโลก Open World นั่นเองนะก็คลิปนี้จะเป็น อี พี แรกแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดเนี่ยมันมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับมีหลายเกมนะเอามายัดในสิบอันดับเนี่ยน่าจะไม่พอแน่ๆนะครับเพราะงั้นในคลิปนี้ก็เป็นแค่ อี พี แรกเท่านั้นนะครับผมถ้าใครอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยก็ฝากติดตามกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มกันที่เกมอันดับที่หนึ่งกันเลยแล้วกัน สำหรับเกมอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Garena Undawn นั่นเองนะเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะพอตัวเกมเนี่ยก็เปิดมาได้สักพักแล้วนะเป็นเกมแนวชีวิตรอดมาใหม่จากทางค่าย Garena นั่นเองนะตัวเกมมี map ที่ใหญ่นะครับผมจะเป็นเกมแนว Open World ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ชวนเพื่อนไป raid boss อะไรต่างๆพวกนี้ได้นะแน่นอนนะครับผมในเมื่อ Garena เนี่ยนำมาเปิดนะครับก็จะมีพวก skin ปืน skin ตัวละครอะไรต่างๆนะครับรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนนะอันว่าเกม Garena Undawn เนี่ยผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักเกมนี้กันดีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเราก็ไปกันที่เกมที่สองเลยแล้วกัน ต่อกันที่เกมที่สองกับเกมที่มีชื่อว่า Lost Light เกม Lost Light เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดจากทางค่าย NetEase นั่นเองนะเกมนี้เนี่ยจะเปิดหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า พี ซี นั่นเองนะตัวเกมเนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณว่าจะส่งเราไปนะครับผมในสถานที่ที่หนึ่งนะซึ่งในสถานที่ที่นั้นเนี่ยก็จะมีไอเทมนะครับหรือว่ามีของต่างๆเนี่ยให้ผู้เล่นนะครับไม่ใช่แค่เราหรือว่าเพื่อนเรานะจะมีผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยเข้าไปแย่งชิงของกันนั่นเองนะครับผมก็ไปทำการ loot ของแล้วก็เอาตัวรอดจากผู้เล่นคนอื่นๆให้ได้นั่นเองนะพอถึงจุดที่กำหนดนะครับผมก็จะมีจุดหนีให้เราสามารถทำการหนีออกไปได้พร้อมกับของที่เราสามารถทำการ loot มาได้นั่นเองนะก็สำหรับแนวเกมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างท้าทายมากๆกับการที่เราไป loot ของถ้าเราเจอของดีเนี่ยเราก็ต้องทำการเอาชีวิตรอดมาให้ได้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ต้องการจะ loot เองเนี่ยก็สามารถไปไล่ฆ่าผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผมเพื่อขโมยของมาได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับเวลาที่เราเนี่ยไปทำการไล่ฆ่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็อาจจะมีผู้เล่นคนอื่นนะครับผมมาทำการไล่ตามเราอยู่ก็ได้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยที่ผมแนะนำเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบเกมแนวบู๊เดือดๆเนี่ยเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ มาที่เกมที่สามกันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Dark and Light Version Mobile สำหรับเกม Dark and Light Version Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดครับของสร้างบ้านนั่นเองนะเป็นเกมที่เราเนี่ยเข้าไปก็จะต้องทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เลือกจุดเกิดนั่นเองนะครับแนวเกมเนี่ยก็อาจจะเหมือนแนวเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วๆไปนั่นเองนะครับที่จะมี quest ให้ทำมีสิ่งของต่างๆนะครับผมที่เราจะสามารถทำการอัปเกรดได้แล้วก็จะมีระบบการสร้างบ้านระบบการจับ monster นะครับในการเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราได้นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ถ้าใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เล่นกับผู้เล่นคนอื่นแบบเยอะๆนะครับไม่ต้องกลัวเหงาเนี่ยผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับท่านผู้ชมมากๆเลยนั่นเองนะตัวเกมเนี่ยทำภาพกราฟิกออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะนอกเหนือจากการอัปเกรดตัวละครของเราแล้วนะครับเหล่าสัตว์เลี้ยงที่เราจับมาเนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดมันได้ด้วยนั่นเองนะอัปเกรดมันเก่งไปพร้อมๆกับตัวละครเรานั่นเองก็เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนอกจากภาพสวย map ใหญ่เนี่ยระบบการเล่นต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเกม Dark and Light Mobile มาต่อกันที่เกมที่ สี่ กันเลยกับเกมที่มีชื่อว่า Mission EVO สำหรับเกมที่ สี่ เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด ที่จะเอาชีวิตรอดเพียงแค่ เจ็ด วันในเกมเท่านั้นนะครับผมก็เกมนี้ถ้าจะพูดง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องไปเอาชีวิตรอดร่วมกับผู้เล่นคนอื่นนะครับถ้าเราจะเล่นแบบโซโล่นะแล้วเราจะเล่นกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับตั้งตีกันไป แนวเกมเนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปนะครับผมทำตาม quest ที่ตัวเกมสอนไม่ว่าจะเป็นพวกการตัดไม้สร้างบ้าน craft อาวุธต่างๆ พวกนี้นั่นเองนะครับยานพาหนะภายในเกมเนี่ยก็จะเป็นพวกม้าพวกรถต่างๆ นั่นเองนะแนวเกมก็จะเป็นการสร้างบ้านแล้วก็ตั้งตี้นะครับหรือถ้าเราไปเล่นแบบโซโล่เนี่ยก็หาทางไปหลอยหรือไปฆ่าผู้เล่นคนอื่นๆนั่นเองนะพอครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยโลกของเกมก็จะทำการ reset นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ยสามารถทำการจัดการผู้เล่นคนอื่นๆได้หมดแล้วนะครับเราก็จะเป็นผู้ชนะไปในทันทีก็เกมนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากการที่เราเนี่ยจะต้องทำการเอาชีวิตรอดจากผู้เล่นด้วยกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเหล่าซอมบี้ต่างๆ มากมาย ที่คอยจะหมายเอาชีวิตรอดอีกด้วยนั่นเองนะก็เป็นเกมแนวชีวิตรอดภาพสวยนะครับที่เปิดเล่นบน Google Play Store แล้วสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันแบบง่ายๆเลยนะสำหรับเกม Mission EVO มากันที่เกมที่ ห้า กับเกมที่มีชื่อว่า Dead God Land Survival สำหรับเกมที่ ห้า เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะมีมุมมองจากด้านบนหรือว่ามุมมอง Bird Eye View นั่นเองนะ จะเป็นเกมที่จะมีการเล่าเนื้อเรื่องเล็กๆ ประมาณว่าเรานะครับผมได้มาอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกาะร้างนั่นเองนะแล้วก็มีเหล่าซอมบี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนั่นเอง แต่ว่าเมื่อเราเข้าไปเล่นในเกมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ต่างๆ ให้เราสามารถเข้าไปทำแล้วเราก็จะได้เจอกับผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเกมก็จะค่อยๆ สอนเราไม่ว่าจะเป็นการขับขี่นะครับผมการ craft ของการสร้างบ้าน การออกไปฟาร์มของอะไรต่างๆ พวกนี้นั่นเองนะครับที่มันจะช่วยเราเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้แล้วก็มีชีวิตรอดไปได้นั่นเองนะส่วนถ้าพูดถึงระบบในเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวชีวิตรอดในมือถือที่ทำระบบแนวความหิว แล้วก็การกระหายน้ำมาได้ค่อนข้างดีนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะเวลาที่เราเล่นๆไปนะครับตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีหลอดค่าความหิวน้ำหลอดค่าความหิวนะครับซึ่งถ้ามันหมดตัวละครเราก็จะตายนะวันเราก็ต้องคอยบริหารทรัพยากรเวลาที่เราทำการออกไปทำ quest นะครับก็ต้องกินอาหารกินน้ำอะไรเตรียมให้พร้อมนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะออกไปทำการหาของทำ quest กลับมาเพื่อทำการอัปเกรดตัวละครเราอัปเกรดอาวุธอัปเกรดบ้านอะไรต่างๆ ให้มันดูดียิ่งขึ้น ก็เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยแหละครับผมก็ถ้าพูดถึงภาพในเกมก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ถ้าใครชอบเกมแนวแนวนี้นะครับแนว Last Day on Earth เนี่ยเกมนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอน มาต่อกันที่เกมที่ หก กันกับเกมที่มีชื่อว่า Cloud Exiles สำหรับเกมอันดับที่ หก เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่จะมีมุมมองจากด้านบนเหมือนกับเกมอันดับที่แล้วเลยนั่นเองนะครับส่วนแนวเกมนี้เนี่ยก็อาจจะแปลกๆหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ยจะไม่ใช่เหล่าซอมบี้นั่นเองนะเพียงแต่ว่าจะเป็นเหล่าหมอกนั่นเองนะครับคือหมอกในเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถทำการเปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นซอมบี้ได้เพราะแนวเกมนี้ก็คือการสร้างบ้านให้สูงให้มันพ้นจากหมอกนั่นเองนะครับผมก็แนวเกมเราจะต้องทำการต่อบ้านให้สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมและระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถแบ่งเป็นห้องต่างๆ ได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องครับ ห้องในการเลี้ยงสัตว์นะครับห้องในการทำฟาร์มนะครับปลูกผักเพื่อหาทรัพยากรอะไรต่างๆ นั่นเองนะและบ้านของเราเนี่ยยิ่งสูงก็จะยิ่งปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลอดภัยจากหมอกแล้วก็เหล่าซอมบี้ที่มันจะมาวุ่นวายในตอนกลางคืนนั่นเองนะส่วนเวลากลางวันเราก็จะมีหน้าที่ในการคอยไปหาเสบียงต่างๆนะครับในการมาทำการอัปเกรดบ้านของเราให้มันยิ่งสูงยิ่งใหญ่ไปมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะตัวเกมนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมเพียงแต่ว่าจะให้เราเข้าไปเล่นระหว่างพัฒนาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวคราวอะไรมากมายเกี่ยวกับเกมเกมนี้ เพียงแต่ว่าแจ้งไว้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมาในเร็วๆนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็เลยขอนำมาป้ายยาให้ท่านผู้ชมได้รู้กันเอาไว้ก่อนแล้วกัน มาที่เกมที่ เจ็ด กับเกมที่มีชื่อว่า Dead Wasteland Survival ทรี ดี เกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับที่จะเน้นให้เราออกไปสำรวจตามโซนต่างๆ นั่นเองนะส่วนมุมมองของเกมเนี่ยเรียกว่าทำมาได้แบบให้ผู้เล่นเลือกปรับได้ตามใจเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแนวมุมมองบุคคลที่ สาม มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง หรือว่ามุมมอง Bird Eye View แล้วมองมาจากบนฟ้านั่นเองนะก็จะเป็นเกมที่เรียกว่าให้อิสระกับผู้เล่นมากๆเลยนะครับในเรื่องการบังคับ ส่วนเป้าหมายของเกมเนี่ยก็จะเป็นการให้เรานะครับผมทำการออกไปสำรวจตามโซนต่างๆ เพื่อรวบรวมทรัพยากรนะครับในการกลับมานะครับผมเพื่อทำการอัปเกรดแคมป์ของเรานั่นเองนะ เวลาที่เราจะไปตามโซนต่างๆเนี่ยก็จะเสียค่าพลังงานในการวาร์ปไปด้วยนั่นเองนะครับและพอเราไปในโซนต่างๆเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์สุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างคนกับซอมบี้หรือต่อสู้กันระหว่างทหารที่สู้กับอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้เหมือนกันนะครับถ้าทำการยิงทหาร drop ปืนมา แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้เหมือนกันนั่นเองนะแต่ว่าระวังโดนยิงสวนด้วยนั่นเองนะครับเพราะบอทยิงค่อนข้างแม่นแล้วก็ยิงค่อนข้างแรง ส่วนทรัพยากรที่เราจะหาได้เนี่ยก็จะเป็นพวกของต่างๆ มากมายนะครับที่จะมีความจำเป็นในการอัปเกรดฐานของเราให้มันเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะก็จะเป็นเกมแนวประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Dead Wasteland Survival ทรี ดี ต่อที่เกมอันดับที่ แปด กับเกมที่มีชื่อว่า ATLAS เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากทางค่าย NetEase นะครับที่เคยเปิดทดสอบไปแล้วรอบหนึ่งนะ ซึ่งแนวเกมมันน่าสนใจมากๆ จนผมต้องหยิบมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันเลยนะครับเผื่อว่าใครที่ไม่เคยเห็นเกมเกมนี้มาก่อนนะ ก็พูดง่ายๆเลยกันนะครับผมในเรื่องของตัวเกมเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกนั่นเองนะครับมนุษย์เนี่ยต้องเข้าไปใช้ชีวิตใต้มหาสมุทรนั่นเองนะตัวละครเราเนี่ยก็จะตื่นมาพร้อมกับให้เลือกเพศว่าเราต้องการที่จะเล่นเป็นตัวละครผู้ชายหรือว่าตัวละครผู้หญิง หลังจากนั้นก็ตั้งชื่อแล้วก็ไปทำการเล่นตาม quest เริ่มต้นสักแป๊บหนึ่งนะ ส่วน monster ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อขอเรียกเป็นมนุษย์เงือกแล้วกันนะครับเพราะมันก็ไม่เชิงเป็นซอมบี้นั่นเองนะ ส่วนหลังจากการจบ tutorial ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการให้เราเนี่ยออกไปสำรวจใต้ท้องทะเลนั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจะไปฟาร์มของเกมนี้เนี่ยเราต้องนั่งเรือดำน้ำไปเพื่อทำการดำน้ำแล้วก็หาของในการกลับมาทำการอัปเกรดตัวละครสร้างบ้านตกแต่งนู่นตกแต่งนี่นั่นเองนะครับในช่วง beta ตัวเกมก็ยังไม่ค่อยโชว์อะไรมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องภาพกราฟิกแล้วก็ map ที่โคตรจะใหญ่เนี่ยเรียกว่าทำมาได้แบบตอบโจทย์ผมมากๆนะเป็นเกมแนวชีวิตรอดใต้มหาสมุทรนะครับที่คิดแล้วเนี่ยผมคิดว่าในเกมก็น่าจะเพิ่ม monster มาได้มากมายหลากหลายตัวแน่ๆนะครับโดยเฉพาะใต้ทะเลน่าจะมี monster ที่หลายๆคนกลัวเยอะแยะอยู่มากมายเลยนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นฉลามหรือว่าปลาหมึกยักษ์อะไรพวกนี้นะเราก็ต้องมารอดูกันว่าเกม ATLAS เกมนี้เนี่ยมันจะเปิดตัวตอนไหนนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมในตอนเวอร์ชันทดสอบก็ถือว่าทำมาได้ดีแล้วนั่นเองนะมาต่อกันที่เกมที่ เก้า กับเกมที่มีชื่อว่า Dawnland เกม Dawnland เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Open World ครับของสร้างบ้านนั่นเองนะ ตัวเกมจะสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนั่นเองนะเพราะตัวเกมเนี่ยมีแผนที่จะเปิดทั้ง พี ซี แล้วก็ Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเองนะ ก็จะเป็นเกมที่จะมีการเล่าเกี่ยวกับโลกขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีตำนานอะไรต่างๆ มากมายนะ แนวเกมก็จะเน้นให้เราเนี่ยไปทำการเอาชีวิตรอดในโลก Open World ที่โคตรจะใหญ่ของเกมเลยนั่นเองนะครับผม เน้นการหาของมาทำการ craft ของสร้างบ้าน เพื่อที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่า monster ที่มันจะโผล่มาในยามค่ำคืนนั่นเองนะ เกมเกมนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ แต่ก็เปิด test ไปหลายรอบแล้วแนวเกมเนี่ยถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ นอกจากการต่อสู้ก็ยังมีพวกระบบสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเหล่า dungeon ต่างๆ ที่จะกระจายอยู่ตาม map ทั่วๆไปนั่นเองนะ เรื่องภาพกราฟิกก็จะมาเป็นแนวการ์ตูนที่ทำมาได้สวยงามมากๆ ก็จะมีหลาย biome นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกดินแดนหิมะอะไรต่างๆ พวกนี้เราได้ไปสามารถทำการสำรวจเพื่อหาทรัพยากรใหม่ๆได้เลี้ยงสัตว์อะไรต่างๆ พวกนี้ได้ด้วยนั่นเองนะ แล้วเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็รอให้เกมเกมนี้เนี่ยมันเปิดตัวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขามีแผนที่จะเปิดตัวภายในปีนี้หรือว่าภายในปี สองพันยี่สิบสาม เองนะครับ และก็ปิดท้ายกันที่เกมอันดับที่ สิบ กับเกมที่มีชื่อว่า Micro Hunter Tiny World สำหรับเกมอันดับที่ สิบ เกมนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องสั้นๆด้วยนั่นเองนะครับผมจะเล่าเกี่ยวกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ทำการทดลองนะครับในการย่อส่วนสิ่งมีชีวิตนะ ก็ได้ทำการย่อหนูย่ออะไรพวกนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการย่อตัวละครเราเองนะครับเมื่อเข้าไปในเกมมันจะมีให้เลือกเพศชายหรือว่าเพศหญิงนะพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในโลกของเกมนั่นเองนะครับซึ่งโลกของเกมเนี่ยก็จะไม่ใช่ที่ไหนเลยนะครับจะเป็นสวนหลังบ้านของเรานั่นเองนะก็พูดง่ายๆนะครับแนวเกมเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวเกมการย่อส่วนแล้วก็ไปใช้ชีวิตรอดนั่นเองนะครับเราก็จะได้เจอกับเหล่า monster ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นพวกมดนะครับหรือว่าพวกแมงมุมที่เป็นตัวร้ายของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ ตัวเกมเนี่ยก็จะแนะนำเราเกี่ยวกับระบบการสร้างบ้านนะครับผมการ craft ของ craft ชุด craft อาวุธอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่แนวเกมค่อนข้างน่าสนใจ มากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็อาจจะมีข้อติดังหนึ่งนะครับผมที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นเรื่องระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะที่จะไม่เป็นอิสระนั่นเองนะครับเราจะทำได้เพียงแค่รอกด skill นะครับเพราะเกมนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำการวิ่งหลบอะไรต่างๆได้นะครับเราต้องยืนตีแลกเท่านั้นเองนะเพราะระบบการอัพของอัพเลเวลให้ตัวละครของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับเกมเกมนี้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยรู้สึกว่ายังอยู่ระหว่างการพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยเกมเกมนี้ก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้แหละครับเพราะโดยรวมแนวเกมมันค่อนข้างน่าสนใจมากๆเล่นเกี่ยวกับการที่เรากลายเป็นมนุษย์จิ๋วแล้วก็ไปผจญภัยในสวนหลังบ้านนั่นเองนะก็ถือเป็นหนึ่งเกมที่ผมแนะนำเลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับสิบอันดับเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนในโลก Open World นั่นเองนะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการจัดเกมมาหลายๆแนวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปร่วมกันเอาชีวิตรอดนะครับโดยการชิงของจากผู้เล่นคนอื่นหรือว่าไปทำการเอาชีวิตรอดนะครับในโลกจำกัดเวลาที่เราต้องจัดการผู้เล่นคนอื่นหรือว่าร้อยผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาจัดการเรานะหรือว่าจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับของชิวๆทั่วๆไปก็จัดมารวมให้ทั้งหมดในคลิปนี้แล้วนั่นเองนะครับก็ถ้าถูกใจเกมไหนสนใจเกมไหนก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะจะมีทั้งชื่อเกมแล้วก็ลิงก์โหลดเกมผมจะใส่เอาไว้ให้นั่นเองนะครับแต่ว่าบางเกมนะครับมันอาจจะยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการหรือว่าบางเกมเนี่ยปิดทดสอบไปแล้วก็จะเปิดเป็นแค่ลงทะเบียนเท่านั้นก็ขอให้ไปทำการลงทะเบียนแล้วก็รอเกมเกมนั้นอย่างใจเย็นเลยกันนะครับเอาละคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับ